ฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
จากชิปกระจาย
สุดยอดไปเลยอย่างแน่นอน
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย จากชิปกระจาย
สุดยอดไปเลย
ทะเลให้เรียบ
Perfect
กิเลนน้อยมาแล้ว จัดการให้ได้
ไว้ชีวิตด้วยเธอ สุดยอดไปเลย
จากชิปกระจาย
สุดยอดไปเลย พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
จรวดไฟทะลุ
สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้
สุดยอดไปเลย
เจ้าร้ายกาจมาก
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
Perfect
สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า
สุดยอดไปเลย
รอก่อน ไหมครับหัวหน้า
เปลือกหอยไข่มุก สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้ เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะ
Perfect
กับสมบัติเหล่านี้
ความรักความ รักนิรันดร์
สหายอดทนไว้
เปลือกหอยไข่มุก
<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
เจ้ากุ้งอันดับ ฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะ
สุดยอดไปเลย
กับสมบัติเหล่านี้
สุดยอดไปเลย
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว
ห้วยสมบัติทอง
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อย
ห้วยสมบัติทอง
ปืนใหญ่ไม่จำกัด
ปีแล้ว ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้ ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สุดยอดไปเลยแน่นอนสุดยอดไปเลย
ใครกล้ามาขวางข้า
Perfect.
ใครกล้ามาขวางข้า
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว สุดยอดไปเลยแน่นอน สุดยอดไปเลย
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้
สุดยอดไปเลยแน่นอน
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้
ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน
ยอดไปเลย
Perfect.
เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม
อยากลงลง
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้
อยากลงโดนลง
ถ้าแน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ สุดยอดไปเลย ร้อนอันจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ถ้วยสมบัติทอง ถ้วยสมบัติทองสมบัติทอง ถ้วยสมบัติทอง
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหมะ
กิเลนน้อยมาแล้ว สมบัติกิเลนน้อย
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
Welcome to Royal Casino.
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
สุดยอดไปเลย
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว
ถ้วยสมบัติทอง ถ้วยสมบัติทอง กิเลนน้อยมาแล้ว
เปลือกหอยไข่มุก
มาเล่นด้วยกันสิ กิเลนน้อย กิเลนนำโชค
ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน สุดยอดไปเลย
น้อยมาแล้ว
สุดยอดไปเลย
เงินทองไหลมา ถ้วยสมบัติทองถ้วยสมบัติทองถ้วยสมบัติทอง ถ้วยสมบัติทอง